สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ดิฉันนางสาวมลิสาสร้อยการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1วันนี้มาทำหน้าที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนของเราค่ะ
โรงเรียนหนองบัวพิทยาคมตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัว อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประวัติความเป็นมาโรงเรียน โรงเรียนหนองบัวพิทยาคมเริ่มก่อตั้งขึ้นจากการเป็นสาขาโรงเรียนปางทองวิทยา โดยการนำของนายราวีฤทธิสิทธิ์ อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนปางทองวิทยา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2534 มีเนื้อที่ 34 ไร่ 3 งาน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม มีนักเรียนทั้งหมด 234 คน มีผู้บริหาร 2 ท่านคือ นางบุษกรตะวัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธีรศักดิ์ทองสา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครู 15 คน พนักงานจ้างเหมาบริการการสอนจำนวน 1 คน และบุคลากรการศึกษาจำนวน 6 คน มีห้องเรียนจำนวน 11 ห้องเรียน โดยแบ่งเป็น 2 ระดับคือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3จำนวน 5 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ถึง6จำนวน 6 ห้องเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนจัดการศึกษาตามมาตรฐาน เป็นเลิศด้านวิชาการและอาชีพ ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นคนดีมีคุณธรรม อัตลักษณ์ นักเรียนรักการทำงาน มีทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ ส่งเสริมโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม มีอาคารเรียนทั้งหมด 4 หลัง เพียงพอสำหรับการจัดการเรียนการสอน มีอาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงมีห้องสมุดและห้องสื่อเทคโนโลยี ที่พร้อมสำหรับให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ มีน้ำดื่มและโรงอาหารที่สะอาดสำหรับบริการนักเรียน บริเวณโรงเรียนมีความร่มรื่น อาคารสถานที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พร้อมที่จะให้ครูและนักเรียนได้ใช้อย่างเหมาะสม กรรมการสถานศึกษา โดยมีนายนพวิทย์ควรขุนทดเป็นประธาน โรงเรียนของเราใช้การบริหารแบบ NBP Model NBP Model ขั้นที่ 1 N Necessity Understand Approach and Develop เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาโดยธรรมชาติ ระดมทรัพยากร กำลังพล คณะทำงาน สร้างแรงบันดาลใจตามศาสตร์พระราชา ขั้นที่ 2 B Best Practice and Assessment ดำเนินงานตามแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขั้นที่ 3 P Publish ขยายผล เผยแพร่ต่อสาธารณะ ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน 1 ห้องเรียน 1 แหล่งเรียนรู้ โครงการ 1 ห้องเรียน 1 แหล่งเรียนรู้ เป็นแนวคิดที่ส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่หลากหลายในห้องเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงความรู้และประสบการณ์ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้านอาชีพ ตามความสนใจของตนเองในชั้นเรียน เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจนเกิดการชำนาญ และนำเสนอผลงานของตนเองได้ อาทิเช่น การทำกล้วยฉาบ การทำไข่เค็ม การทำข้าวเกรียบฟักทอง การทำขนมทองม้วน การทำสลัดโล การทำน้ำหวานน้ำสมุนไพร การทำพวงกุญแจ การทำขนมอบ การทำน้ำพริกกากหมู การทำแกะลายกระจก การทำเครื่องดื่มคาเฟ่ โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม มีความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ทีวี สัญญาณอินเทอร์เน็ต มีไว้พร้อมสำหรับให้ครูและนักเรียนได้ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีหน่วยงานภายนอกเข้ามาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาอยู่บ่อยครั้ง เช่น อบรมธรรมศึกษา อบรมสถานศึกษาปลอดภัย อบรมประกอบอาชีพจากวัสดุเหลือใช้ อบรมวัยรุ่นคงยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ หลักสูตรความเป็นเลิศ โรงเรียนหนองบัวพิทยาคมได้จัดหลักสูตรส่งเสริมความเป็นเลิศด้านอาชีพดังนี้ 1. อาหารสร้างอาชีพ อาหารไทย 2. เบเกอรี่ 3. คาเฟ่ 4. ประดิษฐ์ศิลป์ 5. จัดดอกไม้ 6. ไม้ศิลป์ 7. กระจกศิลป์ ผลงานระดับสถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ด้านโอกาสทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับโรงเรียนขนาดเล็ก 2 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้านหลักสูตรและการสอนระดับโรงเรียนขนาดเล็ก 2 นางบุษกรตะวัน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ โครงการครูดีศรีสกสค จังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2567 โรงเรียนลักษณะพิเศษด้านอาชีพ ตามหลักสูตรความเป็นเลิศด้านอาชีพ งานประดิษฐ์ โรงเรียนลักษณะพิเศษด้านอาชีพ ตามหลักสูตรความเป็นเลิศด้านอาชีพ อาหารไทย โรงเรียนปลูกผักรักโลก โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น รางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการรับรองว่าโรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พ.ศ.
2564 ถึง พ.ศ. 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ออกให้วันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ผลงานของผู้บริหาร นางบุษกรตะวัน ได้รับรางวัลดังนี้ โล่รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เพชรสามัญเนื่องในวันครู 16 มกราคม 2564 รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลเป็นผู้บริหารดีเด่นในการสนับสนุน และจัดการศึกษาในสถานการณ์โควิด-19 ได้อย่างดีเยี่ยม สมาคมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย นายธีรศักดิ์ทองสา ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย รางวัลครูดีเด่นเนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2564 ผลงานครู ครูวีรศักดิ์มาลศรี และครูกนิกาอินทจร ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน การประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 29 ประจำปี 2567 ครูยศวัฒน์เชื้อจันอัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โครงการการนำเสนอผลงานทางวิชาการของบุคลากรทางการศึกษา ครูวีรศักดิ์มาลศรีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการการนำเสนอผลงานทางวิชาการของบุคลากรทางการศึกษา ครูศิรชัดซึมกระโทก ครูผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม มัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 นางสาวสุวลักษณ์คูณขุนทศ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในวันครูแห่งชาติ 2567 นางสาวณัฐพรแพงศรี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ครูดีเด่น ด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ 2567 นางสาวณัฐมนต์แสวงนอก รางวัลครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น การปฏิบัติงาน งานวัดและประเมินผล ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นายหนูจวนชัยสงฆ์ รางวัลพนักงานจ้างดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ 2567 ผลงานนักเรียนปี 2567 รางวัลเหรียญทอง การประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 29 ประจำปี 2567 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 มุขมนตรี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ผลงานนักเรียน ปีการศึกษา 2567 การแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีการศึกษา 2567 กีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุ 18 ปีชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเปตองรุ่นอายุ 14 ปีหญิง ประเภทบุคคลเดี่ยว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภททีม 3 คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ ม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง คณิตศิลป์ ม.ต้น เหรียญทองแดง คณิตศิลป์ ม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง โครงงานคณิตศาสตร์ ม.ต้น รางวัลเหรียญเงิน ลงรายละเอียดและระบายสีในแผนที่ รางวัลเหรียญทอง คัดลายมือ ม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง คัดลายมือ ม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง โรงเรียนหนองบัวพิทยาคมของเราได้จัดการศึกษาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อพัฒนาเยาวชนในชุมชนให้เติบโตอย่างสมบูรณ์ทั้งกายใจ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบไป